อยากมีเรื่องใช่ไหม แกมาดิ มาดิ ไปแล้ว เฮ้ย แกทำฉันเจ็บแกตายแน่ มันอยู่ไหนวะเนี่ยฮะ บ้าเฮ้ย แก หนีไปไหนฮะ มา มาได้ ไหน ไหนไอ้ ลงตัวแสบกูเจ็บเลยไง นึกว่าจะรอดไปได้ บ้าเฮ้ย
ดาวอยู่ไหนเนี่ยลูก เห็นหลานสาวฉันไหม
ไม่เห็นนะ
เห็นหลานสาวฉันไหมคนเนี้ย
นั่นหลานพี่ดวงเหรอซวยแล้ว
ทำไมหลานสาวฉันทำไม
หลานพี่ตีหัวเฮียแตกเลือดไหลโจ้กเลยตอนนี้เฮียกำลังล่าตัวอยู่
ดาว ดาว
ดาว
พี่ปู พี่ปู
ดาวเป็นอะไรอะครับ เกิดอะไรขึ้นน่ะ
อย่าเพิ่งให้ดาวเล่าตอนนี้เลยค่ะ ช่วยพาดาวออกไปจากที่นี่ทีแล้วพี่ปูไป
อย่านึกว่าจะหนีกันง่ายๆ คนอย่างฉัน ไม่ยอมเจ็บฟรีๆหรอกโว้ย
พี่ปู พี่ปูช่วยด้วย พี่ปูช่วยดาวด้วย พี่ปู
แกทำอะไรดาว
ไอ้หนู นี่แกอีกแล้วเนี่ยฮะ ฉันมีเรื่องต้องสับสางกับนางนั่น แกไม่เกี่ยวก็ถอยไป
ไม่ แกถอยไป
อยากมีเรื่องใช่ไหม แกมาเนี่ย มาเนี่ย
ไปแล้ว ไปแล้ว
ใช่ไหม
กลับไป เร็ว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 
ว่าฉันจะรักเธอได้อย่างไร เมื่อใจรู้ดีว่าดีไม่พอ ไม่อาจขอแม้เพียงให้เธอสนใจแล้วฉันจะรักเธอได้อย่างไร ยิ่งคอยถามใจก็ยิ่งว่างเปล่า เรื่อยไป ฉันควรจะหยุดใช่ไหม หรือควรจะเก็บเธอไว้รักเพียงในใจ